นี่คือ 7 ประโยชน์สุดเซอร์ไพรส์ของน้ำผึ้งที่คุณอาจไม่เคยรู้ 1. เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน น้ำผึ้งอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งช่วยต่อสู้กับการติดเชื้อและเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของคุณ 2. บรรเทาอาการเจ็บคอและไอ น้ำผึ้งเพียง1ช้อน สามารถช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ และทำหน้าที่เป็นยาแก้ไอจากธรรมชาติ 3. ช่วยระบบย่อยอาหาร น้ำผึ้งช่วยลดอาการท้องอืดและส่งเสริมสุขภาพของลำไส้ เพียงแค่ดื่มน้ำอุ่นผสมน้ำผึ้งก็ช่วยย่อยอาหารได้ดีขึ้น 4. สมานแผลและแผลไฟไหม้ ด้วยคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรีย น้ำผึ้งสามารถทาบริเวณแผลเล็กๆ หรือแผลไฟไหม้เพื่อช่วยเร่งการฟื้นฟู 5. ช่วยให้หลับสบายขึ้น น้ำผึ้งเล็กน้อยก่อนนอน จะช่วยกระตุ้นการหลั่งเมลาโทนิน ทำให้หลับลึกและพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ 6. เพิ่มพลังงานตามธรรมชาติ น้ำตาลธรรมชาติในน้ำผึ้งให้พลังงานอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง เหมาะสำหรับก่อนออกกำลังกาย 7. ช่วยบำรุงหัวใจ น้ำผึ้งอาจช่วยลดคอเลสเตอรอลและปรับปรุงการไหลเวียนโลหิต ซึ่งลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ครั้งต่อไปที่คุณทานน้ำผึ้ง จำไว้ว่ามันไม่ใช่แค่ความอร่อยเท่านั้น แต่ยังอัดแน่นไปด้วยคุณประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
สนใจน้ำผึ้งป่าแท้ 100% ทักมาหาเราได้ที่เพจน้ำผึ้งป่าสุวรรณ หรือแอดไลน์ @suwanhoney โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ น้ำผึ้ง 3 ขวด 1,100 บาท ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางค่ะ สนใจทักข้อความมาว่า น้ำผึ้ง แล้วทางเราจะติดต่อกลับไปค่ะ